สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันในช่องขอบคุณชีวิตนะคะทุกคน วันนี้ก็เหมือนเสียงเป็นเปลี่ยนใช่ไหมคะทุกคนก็น่าจะเป็นหวัดเล็กน้อยนะคะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ น้องๆที่ทำงานค่ะเขาเป็นหวัดกันเนาะแล้วก็ เมื่อวานอ่ะก็มีแต่ละคนก็เหมือนน่าจะได้รับเชื้อค่ะทุกคนเนาะก็มีทั้งแบบเสียงเปลี่ยนแล้วนุกก็รู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อวานอ่ะ นุกก็เริ่ม มีแบบเฮ้ยคอแห้งๆมีน้ำมูกใสๆไหลเนาะแต่เราไม่กินยาค่ะทุกคน <laughs> เราเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเองเนาะโดยที่ไม่ต้องพึ่งพายาเนาะก็เดี๋ยวดูอาการไปค่ะทุกคนแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ ในเรื่องของอาหารการกินเนาะในเรื่องของการออกกำลังกายในเรื่องของทำจิตใจให้เบิกบานค่ะ <laughs> สิ่งเหล่านี้แหละเดี๋ยวจะช่วยให้สุขภาพร่างกายของเราเนาะเขาเยียวยาตัวเองได้ค่ะทุกคนเนาะ แล้วเมื่อเช้าเนาะก็นุชตื่นมาค่ะต้องบอกเลย ปกตินุชก็จะทำในช่วงเวลาศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองต้องทำเนาะไม่ว่าจะเป็นทำสมาธิหรือพูดอวยพรตัวเองค่ะแต่เมื่อเช้านุชเพิ่มขึ้นมา <laughs> นุชเพิ่มอะไรขึ้นมารู้ไหมคะทุกคนก็คือ เพิ่มในเรื่องของการออกกำลังกายสั้นๆซึ่งปกติตอนนั้นนะเคยออกแล้วก็หยุดไปพักนึงแต่เมื่อเช้าก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากมาเคลื่อนไหวร่างกายแล้วก็อยากให้เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันอะมันปลุกอะปลุกเหมือนปลุกเขาตอนเช้าที่เราตื่นขึ้นมาเนาะเพราะเราจดจำได้ว่าเฮ้ยเวลาที่เราออกกำลังกายตอนเช้าอะเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเราอะเขา จะตื่นไงแล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันกระปรี้กระเปร่าแล้วก็สดชื่นตลอดทั้งวันน่ะเวลาที่เราทำงาน แล้วเมื่อเช้าค่ะนุชก็เลยเพิ่มด้วยการกระโดดตบทุกคน <laughs> ง่ายสุดเลยกระโดดตบไปสักประมาณ50ทีค่ะ50ครั้งเนาะ มันก็แป๊บเดียวเองอ่ะทุกคนมันก็ทำให้หัวใจเราเต้นแรงขึ้นร่างกายเราได้เคลื่อนไหวแบบสั่นสะเทือนทั่วร่างกายเลยเนี่ยเซลล์เป็นไงปลุกเซลล์ทุกคนแล้วก็ ไถลูกกลิ้งอ่ะทุกคนที่เป็นแบบลูกกลิ้งตรงหน้าท้องอ่ะ <laughs> ไป50ครั้งทุกคน แล้วอะไร เราก็รู้สึกดีไงคะทุกคนกระปี้กระเป๋าอะไรเงี้ย คือต้องบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ คือถ้าเกิดเราเป็นเหมือนเดิมอะเราอยากจะมีสุขภาพที่ดีอยากจะแข็งแรงอะไรเงี้ยแต่เราไม่เคยเปลี่ยนตัวเองอะมันก็ไม่เปลี่ยนไงทุกคนแต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดเราต้องการมีสุขภาพที่ดีอารมณ์ดีอะไรเงี้ยเราก็ต้องเริ่มเปลี่ยนเนาะโดยที่เริ่มเปลี่ยนไปทีละอย่างค่ะทุกคนเนาะ อย่างเช่นตัวนุชอะนุชตอนนั้นนุชเริ่มเปลี่ยนตัวเองเนาะจากการที่นุชเริ่มฝึกอวยพรตัวเองเนาะอันเนี้ย ฝึกอวยพรตัวเองทุกวันเลย <laughs> แล้วตอนหลังอะไรเริ่มอะไรอีกเราก็เริ่มมาเรื่อยๆนะเริ่มพอเราอวยพรตัวเองแล้วเริ่มลองเขียนสิเขาบอกว่า ฝึกขอบคุณฝึกเขียนแบบขอบคุณในทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมันดีก็เริ่มฝึกค่ะเนี่ย เห็นป่ะทุกคนแล้ว พอเราเรียกว่าเฮ้ยเราพอเราเปลี่ยนตัวเองแบบไหนอะทุกคน จนเราทำสม่ำเสมอทำเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเป็นนิสัยใหม่ของเราค่ะทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราต้องการที่จะเป็นคนที่แบบว่ามีพลังงานที่ดีสดใสเบิกบาน <laughs> หรือ พบเจอแต่เรื่องดีๆอ่ะเฮ้ยมันไม่ใช่แค่เราอยากทุกคนแต่เราจะต้องเป็นที่เขาบอกนะเฮ้ยเราจะต้องเป็นในสิ่งนั้นนั่นคือการที่เราต้องเริ่มเอาตัวของเราอ่ะ มาฝึกฝนมาพัฒนามาปฏิบัติมาลงมือทำในสิ่งเหล่านั้นเนาะให้มันเกิดขึ้นให้มันเป็นเราอันนี้คือสิ่งที่นุชได้เรียนรู้ แล้วก็วันนี้นุชจะบอกว่ามันเป็นวันที่ช่วงนี้เนาะช่วงนี้เด็กๆปิดเทอมค่ะทุกคนเนาะ แล้วก็นุชจะออกบ้านช้ากว่าปกติเนาะก็เลยใช้ช่วงเวลานี้แหละ ก็เลยเป็นมันก็เลยเป็นโอกาสที่ดีเนาะที่เฮ้ยกลายเป็นว่า หลังจากเมื่อวานที่เราเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ให้อยากลองแบบว่า ทำคลิปในรถอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นวันนี้ได้ทำคลิปในรถอีกเนาะทุกคน แล้วก็อะไร แล้วก็สิ่งที่นุชได้เรียนรู้อะค่ะเมื่อวานอะอยู่ดีๆนุชก็มีโอกาสได้ไปฟังคลิปในช่องแดงอะเนาะแล้วก็ นุชก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีข้อคิดดีๆหลายอย่างมากเลยอะแล้ววันนี้มันก็ประจวบเหมาะมากเลยเนาะปกติอะช่วงแบบเด็กปิดเทอมใช่ไหมคะทุกคนรถมันจะต้องโล่งถนนมันต้องโล่งใช่ปะ แต่วันนี้กลับกลายเป็นว่าเฮ้ยรถติดอะไรอย่างเงี้ย บางคนถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนนะเอ้ยอาจจะเครียดทำไมรถติดว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าในวันนี้เนาะพอสิ่งที่เรามองอ่ะเขาให้เปลี่ยนมุมมองเนาะทุกคนว่า ที่รถติดเนาะแต่ว่าให้เรามองมุมดีอ่ะทุกคนเข้าใจปะ มองในมุมดีว่าถึงแม้รถจะติดก็ยังขอบคุณนะเว้ยที่เรายังมีแบบว่ารถนั่งอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราอะค่ะ มันมีเหตุการณ์หลายอย่างมากเลยเนาะที่เข้ามาในชีวิตมันอาจจะไม่เป็นดั่งใจเราก็มีเนาะ นั่นแหละแต่สิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนได้ก็คือเปลี่ยนใจข้างในของเราค่ะมองทุกอย่างให้มันเป็นมุมที่เป็นบวกเนาะเพราะในเขาบอกว่าเฮ้ยในสิ่งที่มันร้ายๆที่บอกว่าเฮ้ยในวิกฤตอ่ะมันมักจะมีโอกาสเนาะดูก็ว่ามันเป็นเช่นนั้นค่ะเพราะทุกสิ่งอ่ะมันไม่มีคำว่าบังเอิญเนาะที่เข้ามาในชีวิตเราอะค่ะ เหมือนเขากำลังจะมาบอกมาสอนมาให้โอกาสเรา <laughs> เนี่ยทุกคนถ้าเกิดเราเปลี่ยนวิธีการมองแบบสิ่งต่างๆอะค่ะ จากที่เราเคยคิดว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีอะแล้ววันนี้เราเลือกมองใช้มุมมองที่ดีในการมองสิ่งเหล่านั้นอะเราก็จะได้รับประโยชน์เนาะแล้วเราก็จะเติบโตขึ้น แล้วก็ทำให้จิตใจสภาวะจิตใจของเราเนาะมันเบิกบานด้วยค่ะก็สิ่งสำคัญเนาะอันนี้คือสิ่งที่ นุชก็ฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้ค่ะก็คือการที่ ฝึกยินดีพอใจเนาะในทุกสภาวะอารมณ์ไม่ว่าจะดีหรือร้ายค่ะทุกคนเราก็ยินดีรับรู้สภาวะเหมือนการรับรู้อยู่กับปัจจุบันนี้แหละทุกคน ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ามาเราก็เรียนรู้ทำความเข้าใจค่ะ ประมาณนี้ถ้าเกิดเราทำแบบนี้ได้ค่ะไม่ว่าเจออะไรค่ะ เราก็สามารถที่มีจิตใจที่เบิกบานแจ่มใสแล้วก็มีพลังในการขับเคลื่อนชีวิตในทุกๆวันค่ะทุกคนเนาะ ก็สำหรับวันนี้ <laughs> เท่านี้นะคะทุกคนเนาะขอให้ทุกคน มีสุขภาพร่างกายเนาะ จิตใจจิตวิญญาณของเราเนาะที่แข็งแรงแข็งแกร่งนะคะ มองทุกสิ่งทุกอย่างก็เข้าใจเนาะมองเห็นความจริง ถ้าเราเห็นความจริงเนาะมันก็สามารถที่จะทำให้เรา สามารถที่จะเข้าใจแล้วก็ผ่านสิ่งต่างๆนั้นไปได้นะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ